เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้กลับมากับผม Saiber นะฮะ และเกม Dark เอ้ยไม่ใช่ <laughs> อะไรนะ Pokémon Legends Z-A เออโถเอ้ยช่วงนี้ live stream Dark บ่อยนะ <laughs> ถ้าทุกวันอะ <laughs> จะปีนอะไรเปิดโพยนะอีกรอบชั่วโมงหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวก่อนดิเออ เราต้องพยายามถึงที่สุดดิถ้าไม่ได้ค่อยปลดโพยเออ แหมต้องพยายามก่อนดิ สักชั่วโมงหนึ่งถ้าไม่ได้ค่อยว่ากันเนาะเออ ด่วนนะคนนี้ก็หา โอเคไกด์ก็หาไม่เจอเหมือนกันนะ <laughs> เขาบอกว่าให้คุยกับคนที่มันมันมี มันมีเนี่ยบนหัวทุกคนไปเรื่อยๆ นะ อ่า คุยไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะเจอเอง เออ ไปหายไปไหนหมดวะ อ้าว เราถึงตรงไหนวะเนี่ย เข้ามาทางนี้ อ๋อนี่ไง มันจะมีคนหาอยู่เรื่อยๆอ่าแล้วก็ตามไป นั่นไง อ่า คุยกับทุกคนไปเรื่อยๆ อ๋อโอเคครับมันไม่ได้เกี่ยวกับเด็กมันอยู่ไหนฮะ คือถ้าเกิดว่าเราไม่คุยกับพวกนี้เด็กจะไม่ออกมา <laughs> ชีวิต อ๋อ มันไม่ได้เกี่ยวกับเด็กอยู่ไหนเลยเออถ้าเราไม่ถ้าเราไม่คุยกับพวกเนี้ยมาเรื่อยๆตามทางเนี่ยเด็กจะไม่ยอมออกไม่ใช่ดิคัตซีนจะไม่ขึ้นมาเออเราไปหาเด็กโดยตรงเลยไม่ได้นะฮะเออ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ถาม ไม่ถาม เอ็น พี ซี ข้างๆไปเรื่อยๆอือหือบอกแล้วอย่าให้เอาจริง เออ ไป สรุปแล้วคานารี่น้องสาวเธอเหรอ อ้าวไปหาเด็กเนี่ยทำไมมาสู้กันวะ วอต ไม่รีบไปเหรอเมื่อกี้บอกว่ารีบหาเด็กอยู่ไม่ใช่เหรอ โอ้ หัวจะปวดมันไม่เข้ามันไม่เข้ากันเลยกับเมื่อกี้ โอ้ โอเค เมกาชินโด โอเค ไฟฟ้าแสนโวลต์ ดอกเป้าก่อนนะ คลด comeback อุ้ย ไปเลยเหรอ ดอกเดียวเลยเหรอ Stun Fist Flamethrower โอเค Thunder Punch ไม่เข้านะ คลด comeback โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบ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 หน่อยหลบหน่อย อือแป๊บหนึ่งนะ รอทันแป๊บหนึ่ง โอเค หลบก่อนหลบก่อนเราเราเราไปอยู่อยู่ทางนี้ดีกว่า ทางนั้นทางนั้นทางนั้นมีก้อนหิน <laughs> Flamethrower โอเคสวัสดีครับสวัสดีนัตตี้ด้วยนะครับผม เอาละ Close Combat เออ เอเลจิตอส นะ จะเห็นเมกาของเธอมาสองรอบแล้ว รอบหนึ่งจะเป็นอะไรไป แล้วสู้ทำไมเนี่ยไม่หาเด็กแล้วเหรอ เออ Flamethrower อ่ามันต้องแนงต้องแนงใช่ไหม ต้องแนงต้องแนง เอออันนี้ก็ได้มา แม็กโถฉัน Close Combat เอาละ คือ ตื่นใต้ <laughs> เกิดใต้ของไทยนั้นทุกคนปวงชนคือไทย เจอยัง โอ้ยังไม่เจออีกเหรอ นี่ไง มีคนติดน้ำแข็งอยู่ด้วย วันนี้เพติ อยู่เป็นนายนะ เอาให้น้องกลายร่างใหม่ โอเค เป็นใบวานิลานะครับผม จะได้แบบไอ้บีมแรงๆหน่อย เออ ที่เราที่เราจับมาหลายตัวก็เผื่อ skill มันนิดอ่ะ ใบวานิลา ไอบีม เออ ก็แค่นี้เข้าไปข้างใน จะเลื่อนแรงก็เลื่อนไม่ได้ โอเค บน ไม่ต้องก็ได้มั้ง เอ บี โอ เผาแป๊บเดียวก็รีเดี้ยงหมดแล้ว มือหักแล้วน่ะ โอ้ แล้วไปหาจับโปเกมอนทำไม ทำไปทำไม เออ เอ็งก็ทำลายตั้งแต่แรกก็จบแล้ว เออ เพื่ออะไร ทำไปทำไม ไปกำแพง First of Justice อ้าว Justice พัน เข้าไปข้างใน Red Button เฟมทาวเวอร์ ผันเดอผัน เดอน้องเดอ เดอน้องเดอเดอเดอน้องเดอ ทำจิน ทำจินไปเลยเฟมทาวเวอร์ เมกาฉิน ไป แทนเดอร์ละ เมกาเชนเดอร์ละใช่ไหม ชัดเลย นานแล้ว เอ้า Flamethrower Thunder Punch โหลเอา Flamethrower เรียบร้อย Versus นะฮะผมไวรัล พร้อมโดนเผาอย่าง โดนเผาแล้วอย่างพร้อมแล้วใช่ไหม เมกาทิน Flamethrower ดอกเดียว ดอกเดียว ฮาเลม Flare Blitz Flamethrower มา มาแชมป์ Flamethrower Flare Blitz อือหือ เมกาใช่ไหม เมกาไอตัวนี้เหรอ มันจะกลายเป็นยังไงวะ โอ้มันรวมร่างกัน เดี๋ยวก่อนนะ สู้กันแบบยุติธรรมดิเออ Flamethrower เรียบร้อย เป็นแรงดีครับ ว่าไงลินดา จะเข้าไปข้างในใช่ไหม กระเด้นกระเด้นกระเดียนเออโอเค เมกาชิน Flamethrower Flamethrower Let's battle มาวะมา อากาเนลว่ะ เมกาชิน เหมือนเดิมในร่างเมกาเลยฮะ Flamethrower ดอกเดียวรู้ดอกเดียวรู้ <laughs> หัก เราไม่เข้าไปใกล้ๆหรอกนะ Flamethrower ไปใกล้ก็โดนดิ มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยเมกาเอมูโดเหรอ เอมูโดมีเมกาด้วยเวย แต่คนนี้เราได้เปรียบสุดๆเลยนะ เมื่อเปลี่ยนสี <laughs> อะไรวะ Flamethrower ทุกตัวโดนดอกเดียวแตกหมดเลย เข้าไปข้างใน โอ้กลับมาโลกเมกาอีกรอบแล้วโอ้ย วนอยู่ที่เดิม ซูมเข้าไป ซูมเข้าไปอีก โอเคเท่านั้น ไง เก็บแมงมุมอ่ะ เอทเวอร์ ผมได้บัตรฟรีตลอดครับโอ้มาแบ่งกันด้วยดิ ผมเคยได้บัตรฟรีฟรีครั้งเดียวอ่ะ ผมมาแจกให้ที่ข้างหน้า แต่จากนั้นก็ไม่เคยได้อีกเลย เอาติดก้อนหินนี่เหรอ ลินดา โอ้โห โปเกมอนเราไหวปะเนี่ย <laughs> ไหวไม่ไหวก็ต้องไหววะ <laughs> โดนเชลช็อกกันเชลนี่ดอกเดียวแตกได้เลยนะ I ready มากับลินดาเมื่อไหร่นี่ หนักเลยนะ ต้องรอให้มันกลายร่างก่อนนะแล้วเราค่อยสู้ แขนมันเยอะขึ้นนะเนี่ย กด comeback เอทเวอร์ อันเดอร์ มาใกล้เกินไปไม่ได้ ตีไม่ได้ เออ เกตจ็อบ ซีการดูทุกรอบเลยนะเนี่ย ถ้าเกิดว่า Mega Power Over a State this city อ๋อถ้าเกิดว่าพลังมันเต็ม ในภูมิภาคนี้อย่างนั้นเหรอ เกินภูมิภาคนี้ คุณกลัวหรือไม่โปเกมอนทุกตัวในลูมิเนเซ่อาจจะพ่ายแพ้ต่อโลกเมกาอีโวลูชัน อืม ฉันไม่คาดหวังอะไร น้อยกว่าจากคนที่ซีกามองเห็นศักยภาพในตัวเขา มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทราบ ภัยพิบัติของเมกาพาวเวอร์ลุกลามไปทั่วลูมิโอเซ ฉันมีเหตุผลที่เชื่อว่ามันเริ่มต้นขึ้นในเวลาเดียวกันกับการปรับปรุงอาคารปริซึมทาวเวอร์ สิ่งนี้ชี้ให้เห็นว่า นะมันมีส่วนร่วมเกี่ยวข้องที่เกิดขึ้น บางทีซีการ์ดต้องการให้ฉันตรวจสอบการเชื่อมโยงนั้น ฉันเชื่อว่าซีการ์ดกำลังใช้ฉันเป็นเครื่องมือเพื่อพัฒนาลูมิโอเซ่ มันทำให้ฉันสนใจ และมันไม่ได้รบกวนฉันเลย ท้ายที่สุดแล้วความปรารถนาของฉันคือการสร้างเมืองที่สวยงามยิ่งขึ้นและโลกที่สวยงามยิ่งขึ้น เพราะอย่างนั้นสิ่งที่พึ่งความเห็นช่วยเหลือจากคุณ จนกว่าเราจะพบกันใหม่ อืม ไป เธอไร้สาระตลอด เออ ไม่ต้องไปฟังมัน เออ พูดเยอะ แล้วเจอกัน เจอกัน โลกเมกานะครับผม ผ่านผ่านละ โอเค งั้นเดี๋ยว part นี้ เราไว้แต่เพียงแค่นี้ดีกว่านะครับผม เจอใหม่ในคลิปหน้า